ความภูมิใจที่มาจากอีโก้และความภูมิใจที่มาจากหัวใจเนี่ยต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เวลาที่เราภูมิใจกับอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเราชนะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหาเหตุผลอะไรบางอย่างมา support แล้วรู้สึกว่า เออ มันรู้สึกดีนะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันต่างกันนิดนึงค่ะ ตรงที่เวลาที่เราได้รับความรู้สึกดีภูมิใจอันนั้นมาจากอีโก้ จากความรู้สึกที่มีอีโก้กำกับเนี่ย เราจะไม่ได้ภูมิใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ เพราะความจริงแล้วมันจะมีบางส่วนเล็กๆที่เวลาที่เราคิดว่าจะมีคนเห็นต่างอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าถ้าใครมาเปิดฝาอีโก้ของเราออก เขาจะเห็น part ที่เราละอายใจ เวลาที่เราภูมิใจกับความ pride ของตัวเองบางอย่างอะ แล้ว เวลาที่มีคนมาสะกิดต่อมขึ้นมานิดนึงอะ แล้วเราจึ๊กเหมือนมี trigger บางอย่างให้เราแบบ aware ตัวเอง แล้วก็เริ่มมี protection จากร่างกายของเรา เพราะว่าความจริงแล้วอะเราแอบซ่อนความรู้สึกละอายใจ หรือว่า shame อะค่ะ เอาไว้ภายใต้อีโก้นั้น สิ่งนี้ไม่ใช่ความภูมิใจที่แท้จริงค่ะ แล้วต้องได้รับการเยียวยาสุดๆเลย เพราะว่าถ้าเขาทับถมแบบนี้มาเรื่อยๆ ตั้งแต่เด็กจนโต เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถยอมรับตัวตนที่เป็นด้านลบของตัวเองได้เลย แต่คนที่ภูมิใจด้วยหัวใจจริงๆอะค่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบเหลือไว้ให้ซ่อนเลยอะค่ะ ไอ้ความภูมิใจนั้นมันจะเกิดจากการ action ด้วยหัวใจจริงๆเหมือนกัน แปลว่าเขาจะไม่มีอะไรที่รู้สึกอาย ในคนรอบข้าง หรือ ไม่มีความรู้สึกต้องปกปิดในด้านไม่ดีอะไรของตัวเองเลย เขาสามารถพูดในสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองได้ด้วยความรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำ เพราะว่าเขา make peace กับความรู้สึกผิด ทั้งหลายของเขาเรียบร้อยแล้ว เขาได้ให้อภัยตัวเอง รวมถึงให้อภัยคนอื่นเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้ค่ะ จะเป็นตัวยืนยันว่าเราภูมิใจจากความเป็นเราด้วยหัวใจของเราจริงๆ เราจะมีความออเทนติกมากๆ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรา เรา make peace กับมัน แล้วเราอยู่กับมันอย่างภาคภูมิใจ แต่การภูมิใจด้วยอีโก้เนี่ย มันจะมีบางอย่างที่เราแอบซ่อนเอาไว้ไม่อยากให้ใครมาเห็นนะคะ ดังนั้นเนี่ยลอง recheck ดูนะคะว่าสิ่งที่คุณภูมิใจหลายๆอย่างในชีวิตที่ผ่านมา มีสิ่งที่ภูมิใจด้วยอีโก้ สักกี่อย่าง แล้วก็มีสิ่งที่ภูมิใจด้วยหัวใจกี่อย่าง หรือว่าในอนาคตข้างหน้าเวลาที่เราเกิดเรื่องภาคภูมิใจ หรือมีเกิดเรื่องผิดใจกับใคร แล้วเรามองว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก เราถูกด้วยอีโก้ หรือเราถูกด้วยความทั้งหมดของเราจริงๆ หรือความเป็นจริงแล้วในสถานการณ์นั้น ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดกันแน่ หรือว่ามีคนถูกครึ่งผิดครึ่ง และทุกคนก็ต่างถูกครึ่งผิดครึ่งเหมือนกัน ลองรีเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าปกติแล้ว เราภูมิใจด้วยอีโก้ หรือเราภูมิใจด้วยหัวใจมากกว่ากัน